ความเคารพที่ไม่มีที่สิ้นสุด ประชาชนร่วมถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวง ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ท้องสนามหลวงถนนราชดำเนินกลางบรรยากาศเต็มไปด้วยความเคารพ และความเศร้าโศกประชาชนจำนวนมากที่แต่งกายด้วยชุดไว้ทุกข์สีดำทยอยเดินทางเข้ามาถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่จิตอาสาตำรวจและสถานพยาบาลเคลื่อนที่ทุกคนรู้สึกปลอดภัยและสะดวกสบายในการเดินทางมาถวายเคารพ แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจนางสุชายาชาวจังหวัดปทุมธานีเปิดเผยว่าเธอและเพื่อนสองคนเดินทางมาเคารพพระบรมศพเป็นครั้งแรกโดยรู้สึกผูกพันกับพระองค์ท่านอย่างมาก เธอยังประทับใจกับพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านเช่นการนำผ้าไหมไทยไปสู่สายตาชาวโลกและโครงการส่งเสริมศิลปาชีพต่างๆซึ่งสร้างความประทับใจให้กับเธอมาก และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไป นางสุชายายังเปิดเผยว่าเธอมองพระองค์ท่านเป็นเหมือนแม่ของแผ่นดินและตั้งใจว่าจะมาเคารพพระบรมศพอีกหากมีโอกาสเหมือนกับที่เธอเคยทำในงานพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระบรมกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพในสี่ช่วงเวลาดังนี้ ช่วงที่หนึ่ง แปดถึงสิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที ช่วงที่สอง สิบสองถึงสิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ช่วงที่สาม สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึงสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงที่สี่ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกา นอกจากนี้ยังเปิดให้เข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายนเวลา เก้าถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกา คำถามที่น่าสนใจพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวงมีผลกระทบต่อวัฒนธรรมและเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างไรคุณคิดว่าการส่งเสริมศิลปาชีพและวัฒนธรรมไทยควรเป็นไปอย่างไรในอนาคตมาร่วมอภิปรายกันในช่องคอมเมนต์